สวัสดีครับทุกคนวันนี้ มาไล่ครับจะพาไปลงปลาสาครับมาครับตามมา นี่ครับมีน้องกับหลานลงไปก่อนแล้ว
พี่น้องประชาชนครับพี่นะ อาอา อาลุงโบนามาอาอา อาใส่กางเกงในอ่ะอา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 เอาไปยังคือลุงอ่ะ ลุงเฮ็ดยัง
ลุงเอาผ้ามัดหัวครับ
ไอ้พ่อมาเล็กไอ้พ่อมาเล็ก พ่อมาเล็ก
เดี๋ยว เย็นไหมวะ
ไปทำไม
มีไหมครับ ปลา
มันไปเบิดแล้ว มันจะเข้ามันเองหนึ่งมาไปเบิดทำไม
เดี๋ยวเป้าเลงครับหลานครับลากมวนไว้
ไว้ ปิดหอยหันทำ ไว้ปิด
โอ้
เนี่ยไผ่ทำไมโอ้ยเนาะ
เอาไหม
แล้วนะครับนะ
อะไรพี่น้อง
ตัวแรกแหกมันครับวันนี้ โอ้ ใหญ่กว่าปลาซิวนิดนึงครับ
เฮ้ยปะติว
นี่
ปะติวสิบเก้าทับ
เบิดแล้ว
ระเบิดเอา
ออกมาไปไล่มาปลา ปลาที่นี่ บนเลยก็ยัง
ลากลงไปที่
มุกไล่มาเด้อ
อืม
หยุดหยุดหยุด เล่นน้ำไม่ได้กินเขา
ครับ
มามามาได้แล้วเจอตัวแล้วเนี่ยเอา
เอาลูกโอ้ยเอาไปเอาไป
โอ้ ตัวน่าจะเท่าขาครับ นี่
เอาของไอ้บุ๊กก่อนปลากินยุงไปแล้ว
ครับเอาจังหวะนี้จังหวะนี้ผมเจอปลาครับโอ้โห
ปลานางนวลครับ
เอาไปได้ไงเอาไปได้ไงไปได้ไง เอาตัวนี้เต็มนะ
ไปถึง
แล้วดูปลากับลุงพุ่มเนี่ย
ไม่ไม่เด็กน้อยลากเดี๋ยวมัน ช้า
มันบ่หอกินเที่ยว
เดี๋ยวปลาหนี
อ้าวเสิร์ฟ ลูกไปให้
อ๋อ stop ก่อน stop ลอยไปให้
ลุงมากันกันมา
ตัวที่สองครับผม
ยาอึยาอมน้ำลาย
โอ้ อืม
มึงพามาเป็นกู
โอเคโอเค
ต่อไปมึงต้องดูได้เลยสัตว์มาเป็นเฟี้ยว
กดหยุดก่อนนะ
เอาในจังหวะนี้ครับได้แล้วครับโอ้
เจอปีศาจใหญ่ครับ
ไอ้ ไอ้คนนี้ครับ
โอ้สามโลครับตัวนี้ มามา
เอาเอาอีกใบรอบหนึ่งครับ
ไปเลยครับโอ้โห
เนี่ยลุงลุงไปไป
ไปครับ ไป
โอ้
ปักตัวนี้ที่ปักเหรอ
เออ
แต่คิ้วออกลูก
โอ้แต่คิวใส่จิต
เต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 
ไปถือไปเลยครับ
เต
ถือไปให้ยายพรต้มเลย
เตเต เตเตเต เต มัสซิโอมัสซิโอ เดี๋ยวก็สิโก โกมัสซิโอ เ
เดี๋ยวมันจะปักมือนะตัวใหญ่อ่ะไป
ออ ไอ้ปล่อยมันตัวนี้มันเต้นอยู่
ตัวเกียรติงามเลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
โอ้นี่กินลงไปเฮ้ยประเด็นตรงนี้
บ้า
โอ้ยมีได้แล้วไงปะเนี่ยเว้ย
ปลาตาบอดตาลุ่งครับ
ไป ไปให้
สกัด
โซเก็ตไหม
อืมนี่ก็จะเป็นปลาตะเพียนครับไซส์ประมาณหนึ่งฝ่ามือ ต้มกำลังแซ่บเลย
อาบน้ำแล้วกาแฟ อันนี้อย่าเล่น
นี่ต้มต้องเอาพริกอ่อนนี่ลอยด้วยเนี่ย แซ่บๆเลย นี่ครับตัวไฮไลท์โอ้โห ปลาตาบอดครับตัวนี้
ว่าว่าไงครับคุณฮิติวัฒน์ครับ
นี่ครับแม่ตั้งหม้อรอแล้วครับ
โอ้
โอ้โหเตาแบบโบราณครับเอาใช้หินสามขา ไหนลองเปิดดูสิ โอ้โหเตรียมเครื่องรอแล้ว
เครื่องรอ
เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดครับแล้วเราจะใส่ปลาลงไป
ค้างหม้อโบราณเนี่ย เตา โบราณโอ้ยนี่
เรียบร้อยครับน้ำเดือดแล้ว
นี่
ลงหม้อ
นี่ลุงหม้อได้แล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วปิดฝานี่
เอา
ปิดฝาได้เลย
กินหัวตะวักอ่ะ
ปิดฝารอให้มันสุก
รอให้มันสุกก่อนแล้วก็กิน
มันจะเลิศใส่ห้ารถให้วะ
พอดีตี
อือหือน่าจะได้ที่แล้วครับผม
หอม น่าค่ะหอมด้วยนะ
นี่เอาหอมใส่เลย
บ่ได้ให้มันกินของต่างนี้
อืมไข่ด้วย
เราให้มันให้ตรงอยู่
อ้าวบ่มีเด็ก็เฮ็ดบ่ได้บ่เฮ็ดทอหมาซื่อๆเนี่ย
อื ม
อืม
เสร็จปิดฝาไว้เหมือนเดิมโอ้
อันนี้มัน
ปะโบปลา
นี่
อืมตอนนะ โอ้
ปลาไข่ด้วยครับตัวนี้ครับ
ไข่ไข่ฝนจะตกด้วย
อืมอืม
นะครับ ไหนโอ้โห
ให้มากินด้วยฝนจะตก
เอาเอาไข่มาให้ซันเอาไข่มาให้ซันโอ้โห
อ่ะกินทีละตัวก่อน
นะครับจะได้เวลากินข้าวเที่ยงกันแล้วครับผมวันนี้
สุกบ่ดังว่านะ บ่ดังนะ ว่ามาสุกไปข้างไหม
สุกอยู่ครับ
มีต้มปลา ทอดไข่
เอ้าเอ้ามันคือแดงๆอยู่พี่
พร้อมหน้าพร้อมตาเลย
อ๋อครู